คลิปนี้นกจะมาแชร์วิธีการชำหน่อยิมโนด่าง อีกหนึ่งวิธีง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆมือใหม่ดูคลิปนี้แล้ว สามารถนำไปใช้กับการชำหน่อยิมโนของเพื่อนๆที่บ้านได้เลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เคยทำคลิปชำหน่อยิมโนอ้วนส้ม แต่ต้นนี้นะคะไม่ใช่ยิมโนอ้วนส้ม เป็นอีกหนึ่งโคลนค่ะ ความน่าสนใจของยิมโนโคลนนี้ก็คือว่าหน่อตอนเล็กๆยังไม่ออกสีด่างนะคะ หน่อเนี่ยจะเป็นสีเขียว แต่เมื่อชำไปสักพักหนึ่งนะคะ ความด่างก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นมาค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ นกก็จะเลือกหน่อที่เกิดจากพูด่างนำมาชำค่ะ เพราะว่าเราจะมีโอกาสได้ความด่างมากกว่าหน่อที่เกิดจากพูสีเขียวนะคะ เลือกหน่อที่มีขนาดหนึ่งเซนครึ่งขึ้นไปนะคะ หน่อยิ่งใหญ่ยิ่งดีก็จะมีโอกาสรอดหรือว่ารากก็จะมาเร็วค่ะ หน่อที่เล็กๆเราก็อย่าเพิ่งชำให้ต้นแม่เขาเลี้ยงไปก่อนนะคะ นี่เป็นหน่อที่เด็ดออกมานะคะ ดูยังไงก็ไม่เห็นลายด่างเลยนะคะ ตอนเล็กๆแบบนี้ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ แต่ถ้าเราซูมดูใกล้ๆก็จะเริ่มเห็นบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่ คือต้องรอให้โตกว่านี้ค่ะ ข้อดีก็คือความเขียวเยอะแบบนี้ รากก็จะมาง่ายนะคะ แล้วก็เติบโตได้รวดเร็วค่ะ สูตรชำวันนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ทำเหมือนปลูกเลยค่ะ ลองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟนะคะ จากนั้นก็ใช้ดินปลูกแคคตัสนะคะ ดินปลูกไม้โตนะคะ เพื่อนๆจะผสมขึ้นเองหรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ เราจะไม่ล่อรากก่อนนะคะ แต่ว่าจะทำเหมือนการปลูกไปเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ปุ๋ยละลายช้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ สตาร์เกิลจี เพื่อที่จะกันเพลี้ยกันแมลงนะคะ สายพันธุ์ยิมโน เพลี้ยหอยเนี่ยจะชอบมากๆ เพราะฉะนั้นเราควรจะป้องกันไว้ก่อนตั้งแต่แรกๆนะคะ เขี่ยดินกลบสักเล็กน้อยให้เข้ากันดี จากนั้นนะคะ ก็ลงปักชำได้เลย เพื่อนๆจะชำแบบนี้ได้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะผึ่งแผลให้แห้งสัก สองถึงสาม ชั่วโมงก่อน แล้วค่อยนำมาปักชำ หมุนหน่อให้โคนตรงหน่อจมลงดินเล็กน้อย จากนั้นเราก็จะโรยหินโรยหน้ากระถางนะคะ เพื่อที่จะพยุงหน่อไว้ก่อน แล้วเวลาที่เรารดน้ำดินก็จะได้ไม่กระเด็น หน่อที่ยังไม่มีรากก็จะได้ไม่กระเด็นด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีชำง่ายๆในแบบของนกเอง สิ่งสำคัญต่อจากนี้ก็คือเรื่องของแสงแดดนะคะ แสงแดดต้องได้แดดที่ดีๆ พอดีพอเหมาะนะคะ รากเขาก็จะมาเร็วค่ะ แดดที่พอเหมาะเป็นยังไงนะคะ ก็แดดรำไรไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ จากนั้นก็รดน้ำ รดน้ำทีละน้อยนะคะ แต่ให้รดบ่อยกว่าต้นโตก็คือสัก สามถึงสี่ วันรดครั้งหนึ่ง รดแค่ผ่านหน้าดินพอนะคะ ไม่ต้องรดชุ่มจนถึงก้นกระถาง หก เดือนต่อมาหน่อที่เราชำไว้ก็จะได้อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ สำหรับโคลนนี้ตอนเล็กๆจะดูลายด่างเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ต่อเมื่อโตขึ้นมานะคะ ลายด่างของเขาเนี่ยก็จะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เป็นหน่อที่นกเด็ดจากภูที่ด่างนะคะ เราก็จะได้หน่อที่ด่างมากกว่าที่เราเด็ดจากภูเขียวค่ะ จะเห็นได้ว่าบางหน่อลายด่างเนี่ยมาทุกภูแล้วนะคะ จากเดิมตอนแรกที่เราชำวันแรกเนี่ยแทบจะเขียวทุกหน่อเลย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโคลนหรือว่าสายพันธุ์แม่ต้นนั้นๆที่เพื่อนๆนำมาชำด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ วิธีนี้ที่นกทำอยู่เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถนำไปชำหน่อยิมโนที่บ้านได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ เกี่ยวกับการชำหน่อยิมโนด่างเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็สามารถกดแชร์เพื่อไว้ดูเองหรือว่าเพื่อให้เพื่อนๆที่ชอบยิมโนด่างได้ดูกันด้วยนะคะ